สวัสดีครับพบกับ herewut พาชิม วันนี้เราจะพาไปเที่ยวภูทับเบิกครับโดยรถ 30 ปีที่แล้วครับคันให้ดูครับเฟอร์รารี่ให้ดูสภาพรถก่อน
ไปดูข้างในกัน
ดู โอ้รกมากเดี๋ยวอยากให้ดูข้างหลังรกนี่มาดูตัวรถ คราบหยดน้ำครับ Limited Edition มาดูด้านหลังมาดูด้านหลัง มีลูกน้องด้วยนั่น เห็นลูกน้องไหม พาไปเที่ยวภูทับเบิกถาม เดี๋ยวจะลองดูนะว่าจะขึ้นได้ไหมครับคันนี้30 ปีที่แล้วอะ รถ ตัวแรงในอดีต KB ครับ Isuzu KB ไปเราขึ้นไปเที่ยวภูทับเบิกกันเลย
แล้ว
นู่นเห็นยอดลำไรอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมน้องๆเห็นกันไหมครับอุ้ยหมอกว่ะจอย เฮ้ยเราต้องรีบแล้วเดี๋ยวทดเกียร์ก่อน
ฝนจะตกว่ะ
หมอกว่ะหมอก
หมอกฝน
น่าเจอทะเลหมอกนะ
รีสอร์ท
เจ้าดูรถสภาพรถนี่ไงพวงมาลัยหนังด้วยนะ
ข้างในสะอาดนะ
ไม่ไหว ไอ้สารจิ๊บ ตกใจเลยพ่อมาให้ตกใจเลย
ตอนไหนจะถึงภูเนี่ย ตอนไหนจะถึงยอดภูทับเบิก
ปิดแอร์ไหม
ไม่เอามันร้อน
ข้างนอกเย็นอยู่จะขึ้นไม่ไหว
ร้อน เหรอ
เปิดกระจก นั่นกว่า
ผมมาดิจะปิว
ก็เปิดนิดเดียวไหมปิดแอร์วิ่งดีขึ้นเลย
ไม่ใช่หรอก
เกียร์3
มันเหม็นเหม็นวะ
สำหรับการขึ้นผมก็ไม่รู้มันจะขึ้นไหวไหมนะครับคันนี้ รถมันเก่าแล้ว ลองดูมันก็น่าจะไหวน่า30แล้วมั้ง
กี่ปีละ 30 ปี
30แล้วมั้ง
30 วัน
โอ้น่า30กว่าแล้วล่ะ เห็นอะไรไหมปะวะ
ยังเต่า
ยังไหม
อันนี้จะเป็นเขื่อน
ไม่มันมีรูเขื่อน
จะให้ดู
น่าจะ 80% ครับ น่าเป็นสันเขื่อนเดี๋ยวไว้มาเซลฟี่กันเวลาเสร็จน้ำก็จะท่วมถนนตรงนี้นั่นเอง น้ำท่วมเลยถนนที่จอยเนี่ย
ตรงนี้เขาจะไม่ให้ผ่านเลยนะคะเขาตัดถนนผ่านหรอ
นี่มันเป็นตาม ถนนผ่าน
พีกว่า
เหมือนรถไหม้ว่ะ
มันจะเหม็นควันนะไม่ค่อยได้ใช้งาน
แค่ S1 นะเฮ้ย เพิ่งเริ่ม S1 นะเฮ้ย มันจะไหวไหมเนี่ย
เหม็นมากเลยทุกคน เราคนขับรถอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยว
คุณจะไปต่อหรือว่าคุณจะพอวะ
สงสัยไม่ถึงยอดว่ะ
ลงทุนเติมน้ำมันนะคะ500ดูแล้วครับขึ้นได้ไหมครับ
เอาโค้ง
โอ้หมา
โอ้หมากูโอ้ยน้ำเชี่ย
โอ้ยนะ เพราะว่าต้องเอาไปตั้งที่อื่นแล้ว
นี่เราจอดตรงนี้ก่อน พักรถดูรถก่อนขึ้นยังไม่ถึง มีกี่ S นะ 6S หรือเปล่า เราจอดกัน จอด
โอ้หมาฉัน เดสมอลเลยแล้วมั้ง
ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรถไหล ถ้าไหลไปนี่แย่เลยนะจอดตรงไหม
ไม
ไหนก็มาดิ
่ ไม่ลง
โอ้โหโคตรรก เปิดกระจกก่อน เหม็นอะไรวะ เหม็นอะไรวะ เครื่องหรือเปล่า ไม่ร้อนนะ
น่าจะมาจากข้างหลังนะ
น่าจะควันหรือเปล่า โอ้โห
อะไร
นมเจ๊
อย่า
นมเจ๊จอยจอยฉี่ ไปต่อครับ
เดี๋ยวก็โดน
ไม่น่าจะมีอะไรนะ
เดี๋ยวก็โดนไอ้นี่
อันนี้เปิดไว้ แอร์ไม่ต้องเปิด <laughs> โซนขนาดไม่เปิดแอร์รถมันยังจะไหม้ พูดผิดอะไร ไหวไหม
พอก่อนเนาะหายเลยตอนนี้
ครับเอา
ตากูก็หนีบน้ำอยู่ โอ้
มา ขึ้นได้เว้ยเฮ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ใช่ว่า กลับไปถึงบ้านหมาตายนะซื้อตัวละ20,000
ไหวไหมนะจอเกียร์สองก็ไม่ไหวแล้ว ต้องใส่หนึ่งมั้ง
เรียบร้อย ไปแล้วครับเราไปอย่างม้านะครับ
เฮ้ยกล้องอย่ากระโดดขนาดนั้น
เอามาทำไงมาดู
โอ้โห
เราไปอย่างม้านะครับ ไปแล้วครับนี่นะครับ เอาจริงๆนะทุกคนไม่ได้ทำนะมันเป็นแบบนี้
ตอนนี้ความเร็ว รถไม่ค่อยดีเนาะ
รถเพิ่งซื้อมาได้3นะคะ3 วันนะ
นี่ตรงนี้ชันมาก
ชันเหรอ
ไหวป่ะเนี่ยต้องเหยียบส่งป่ะ
ไปแล้ว
ลองดูดิ รถใหม่ๆมันสบายอยู่แล้วเวลาขึ้นอ่ะรถเก่านี่แหละ
จะเป็นรถผักนะคะ
ก็ไม่ควรที่ไปตามใช่ใช่เมื่อกี้รถผัก
รถผักของ ที่อยู่บนเขา
โอ้ แรงยังดีแรงยังดีโอ้วิวข้างล่าง
รู้สึกว่า ตรงนี้เหมือนไฟลุกนะคะร้อนร้อนมากเลย
จริงเหรอ
<laughs> ตรงตีนเนี่ยร้อนมากเลย
เนี่ยนี่ชันมากตรงนี้ชันมาก
อันนี้มันเป็น ห้องเครื่องปะ
เอาเครื่องยนต์ไงอยู่หน้า
เออเครื่อง
โอ้น้ำมันยุบเยอะแล้วว่ะเฮ้ย มันยุบกว่ารถใหม่เลย รถใหม่ไม่ต้องเหยียบไง ตื้อตื้อสบายสบายเลย
ไม่เป็นไรค่ะขอแค่500ไปกลับถึงบ้าน แค่นั้นค่ะ
น่าจะ
ครั้งเดียว ครั้งหน้าไม่เอามาแล้ว
พอแล้วเยอะ
ทรมาน ทรมานเกินตอนเนี้ย
มันเบาเกียวไง เราอย่าไปเหยียบตลอดไม่ได้นะเพราะว่า
มันเปลืองน้ำมันค่ะ
มันไม่ได้เปลืองน้ำมัน เครื่องมันจะยีดไงเวลาเราขึ้นสูงๆแล้วเหยียบตลอดเหยียบตลอด
อ๋อ มันเปลืองน้ำมัน
เราต้อง ยกคันเร่งมากโอ้หอมลูกพี่เป็นยังไงลูก เออเรนหน้าแล้วบ้างหลังเนี่ย
หมาหมามาด้วยนะคะหมามาอยู่ข้างหลัง ไม่รู้ว่าตอนลงนี้จะเซเปล่า
แรงยังดีครับแรงยังดี โอ้ยสูงมาก สูงมากอะ สูงมากอะ
ไอ้มองนะอ๋อ
โอ้ดูข้างล่างดิ
กับผมมันพันกันนะคะ
เรากินข้าวเที่ยงอย่างวะ
ยัง
เราไปกินเย็นอย่างเดียวเลย หอม ไหวปะวะหอมแลบลิ้นแล้ววะ
กลัวมันอ้วกอยู่ เวียนหัวทำได้ โทรศัพท์ก็ตกอีกครับเอ้า
นี่เดี๋ยวดูเขาค่อยๆไต่มาข้างล่าง
ก็สูงนะคะ
เฮ้ยเราต้องหินไปด้วยวะสูงมาก
สูงพอประมาณ
มีเหมือนเครื่องบินกำลังบินขึ้นอ่ะ ไม่ไหววะสามไม่ไหวสอง สองนะครับสอง
อันที่จริงตรงนี้วิวสวยมากเลยนะทุกคน
มันก็สวยตลอดแหล้วเส้นทางนี้ระเบิด
ไม่หมายถึงว่าตรงเนี้ยวิวก็สวย โอ้ ใช่ไหม ฝั่งโน้นดิ
ไหน
โอ้อันนี้ก็เห็น
เดินขึ้นมา
พี่แบงค์นะคะ พี่แบงค์เจ้าหน้าที่นี่
ไปเที่ยวกันนะ ไปเที่ยววะ
แต่ก่อนเคยขายของอยู่ตรงทางขึ้นนะคะ รู้จักกับแก สนิทเลยแหละ
มา โบกมือได้ไหม FC ถามหา
โอ้ยอย่าถ่าย
นี่ดูนมเขา เอามาใหม่800 ซีซี
ทำตอนค่ำนี่ค่ะ ตอนจะมาเนี่ยแหละ
เก็บแล้วเหรอ เก็บแล้วเหรอ ดูดิ โอ้โห ขนาดรถเก่าวิวยังสวยขนาดนี้ดูดิ